แอนนาไปแฉมีสาวประเภทสองคนดังขึ้นคอนโดแฟนนางเอกตอนนั้นเนี่ยแกปล่อยข่าว
กี้
อืม
จนโดนสั่งงดทำข่าวเลยจริงไหม
ตอนนั้นนะ
ใครนะใครก่อนนะใครก่อนนะใครอ่ะ
แล้วนางเอกหมายหัวมาเลย
มีเหรอ
นางเอก
อ๋อเออใช่
ใคร ไหนใครบอกสิ
ใช่
หนูว่าไม่ได้ตั้งใจเอาเรื่องนี้หลุดออก
เฮ้ยมึงหันมาบอกกูก่อน
ใช่
ไปแม่
โอ้
อ่ะต่อไป
ใช่ใช่เออจำได้แหละตอนนั้นอะแต่ข่าวดังอะ
คือตอนนั้นน่ะ น้องจะมีน้องสาวเพศสองคนนึง คือเอมี่รัชดา
เออ
นั่นแหละเขาก็คือมีข่าวนู่นนี่นั่น
อืม
เออ
แล้วคราวนี้หนูว่าเอมี่ก็มาเล่าให้หนูฟัง
เออ
คือจำไว้เลยนะคะถ้าคุณเป็นนักข่าวคุณอย่าเล่าให้นักข่าวด้วยกันฟัง
ค่ะ
ดิฉันเล่าให้นักข่าวด้วยกันฟังค่ะ
อืม
หลังจากนั้นรู้ทั้งตึกรู้ทั้งตึกไม่พอเขียนออกไปด้วยแล้วก็ขอบคุณแหล่งข่าว NRTV ภู
โอ้
โอ้โห
โดนเลย
ใช่แล้วตอนนั้นโอ้โห
เรียบร้อยเลย
คือตอนนั้นมีโทรศัพท์โทรมาเลยอะ
เรียบร้อย เออ
เออ
โทรแบบว่าอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ย
แล้วตอนนั้นพี่เฮเลนโทรมาพี่เอสุปชัยโทรมาโทรกันมาหมดเลยบอก
อืม
เออ
แอนนาทำไมเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใกล้ไปละจะรู้ว่าใครแล้วเนี่ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ที่แกเฉลยเนี่ย คนก็รู้กันหมดทั้งประเทศแล้ว
มันใกล้ไปละ
แม่มันเป็นเรื่องอดีตแม่มันเก่าแล้ว
มันเก่า
เออ
ช่างมันเถอะมันนานแล้วไม่เป็นไรหรอก
แล้วเป็น10 ปีตอนนั้น
แล้วทำไงอ่ะแล้วทำไง
ก็คือ ตอนนั้นหนูเครียดมากหนูนอนไม่หลับหนูฝันไม่ดีเลย โทรไปหาพี่ติ๋มพี่ติ๋มหนูทำยังไงดีคะหนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจพี่ติ๋มหัวเราะ โอเค
หยุดงาน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
เดี๋ยวพี่จัดการให้
ใช่ใช่
น้องคนนิสัยดีไม่ต้องกลัวนะเธอทำงานของเธอเต็มที่รอดเฉย
เออ เออจัดงาน
พี่ติ๋มแล้วแต่อารมณ์นะบางที
จัดการโดยงดทำงาน
หนูยัง
พักงานชั่วคราว
เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะหนูจัดรายการอยู่ใช่ไหมแล้วเพื่อนดึงเสื้อแล้วนมออกรายการ
ว้าย
รายการเคเบิลนึงนะ
ทำไงอ่ะ
แล้ว AE อ่ะ
เนาะ
AE เล่า AE บอกว่าพี่ติ๋มแอนนาเปิดนม
จริงจริงเราเป็นเรื่องเลยอ่ะตอนนั้น
โดนพักงานเลยจ้า
ไม่พี่ติ๋มไปทำอะไรพี่ติ๋มบอกไงวะคะ AE คนนี้เธอต้องพิจารณาตัวเองนะแอนนาเขายอมเปลืองตัวขนาดนี้
โอ
โอ๊ยยังคิดในใจแล้วฉันรอดได้ยังไง
้
สองครั้งแล้ว
มันเป็นลูกรักไงใช่ไหมเหมือนแจ็คกะลีนอะแจ็ค
เออ
แล้ว
อืม
กะลีน
แต่อารมณ์กันถ้าลูกรักนะอะไรก็ได้หมดพี่ติ๋ม
ค่ะอืม
นะฮะ
พี่แจ็คอยู่ทีวีพูมากี่ปี
โอ้โห
โอ้
อยู่มาประมาณ
โอ้
โอ้เข้าวงการก็เจอจักรีนะ
เออ
ใช่ก็10โอ้ยเกือบ
เก
เกิน
20
ินแจ็ค
20 กว่า
อ๋อล่าสุดเพิ่งไปดูใบตอนที่แบบจะลาออกมาอยู่มา18ปี
นานมาก
จากทีวีพูเหรอ
ใช่เพราะว่าอยู่ตั้งแต่เรียนจบไง
แล้วตัวเองมาอยู่ไทย
เรียนจบก็เข้านี่เลย
แล้วตัวเองคิดดูตัวเองมาอยู่ไทยรัฐกี่ปีแล้ว
ใช่ใช่ แล้วประมาณ5ปีค่ะ
20 กว่าปีอ่ะ
20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแล้วอ่ะ
ใช่ แต่เราก็ยังหน้าเหมือนเดิมนะ
อีอีกครั้งหนึ่ง
แม่ตึงตลอด
ค่ะ
หล่อนพูดถึงพระเอกหน่อยไอ้แย่มีพระเอกก็มีคนหนึ่งเนี่ยก็เคยโดนห้ามเลยว่าห้ามหล่อนมาสัมภาษณ์
เออที่จั่วหัวไปอ่ะ
หืม
น่ะตอน
เดี๋ยว
มีไหม
ต้นเบรก
นึกก่อน อันนี้คนไหนนะแม่
เอาละ
หลายเรื่องอะที่คนบอกว่าอยู่ในงานถ้าคน
นานยัง
นี่ไงเราว่าบอกว่า
นี้ยังอยู่ในงานงานนี้จะไม่เกิดอะ
ถ้า
อ๋อหนูโดนหลายคน
โอ้
คือสมัยก่อนอ่ะหนูเป็นคนไม่เคยแฉดาราเลยนะเพราะนิสัยหนูไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
โอ้
เกลียดมากแม่หนูสาบานเลยหนูเป็นคนไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วแปลกมากชีวิตดาราชอบมาอยู่ใกล้ๆตัวหนู
อืม
เออ
เพื่อนกระเทยลูกสาวกระเทยไปกินดาราคนนั้นไปได้ดาราคนนี้โกหกหล่อนฉันไม่เชื่อหรอก
อาทิเช่นอาทิเช่น
เอารูปมา โอ้โหแม่พูดหนูก็โดนฟ้องสิ มันก็พูดไม่ได
เป็นยัง้ไงเหตุการณ์เป็นยังไงเล่าคุณแม่ฟัง
อย่าเชื่ออย่าหนูพูดเลยดาราชายเนี่ย คือมันเป็นรสนิยมอย่าไปคิดว่าเขาได้กระเทยแล้วจะต้องเป็นเรื่องผิดปกติ
ครับ
จริงอุ้ยหล่อนเลิศ
มันเป็นเรื่องปกติมาก
ตั้งแต่หล่อนพูดมาถูกต้องถูกต้อง
จริงไหมแม่อะตบมือ นี่
อันนี้นั่งนิ่งๆเลย
การกินกระเทยไม่ได้เป็นของเสียหาย
ดาราชายเขากินกระเทยกันเป็นว่าเล่นมันเป็นเรื่องปกติ
จริงเหรอแอนนาพูดแบบนี้ไม่ได
มีหนูกับ้พี่แจ็คเนี่ยพี่แจ็คได้กินไม่เหมือนกัน
ใครอ่ะ
อีแจ็คเคยมีแฟนเป็นดาราเลย
เอา
ไม่
พี่แจ็คเคยกินดารา
หรอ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 
ไม่มี
อีแจ็คเคยมีแฟนเป็นดารา
ไม่มี
ใคร
เลย
อ๋องานเดี๋ยวมาเอา
แม่ก็พูดมาสิรายการค่อยมาออกแล้วเร็ว
ดาราจีบมันเยอะด้วย
นานยังพี่มดนานยังบอกหน่อย
ไม่มี ไม่ม
ๆก็ยัง
ี
ดังไหมดังไหม
ดังอยู่นะแม่
ไม่มีไม่ใช่
เขาก็ยังดังอยู่
ดังไหม นักบอลได้กินไหมนักบอลได้กินไหม
โอ๊ย อะไรนะ เพื่อนกะไม่
นักบอลก็กิน
เหรอ
ได้
อ่ะแม่พูดแล้วแม่พูดแล้ว
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า
อุ้ยหน้าแดงเห็นไหมแล้วแกล้งหยอกเล่นนะเนี่ย
ไม่ อ่ะสรุปเป็นใครน่ะคนนั้นน่ะ
ตลกไปใคร
อุ้ย พระเอกดังมากค่ะนะฮะ
แล้วไงเรื่องราวเป็นไงเรื่องราวเป็นไง
ก็สมัยก่อนคือเวลาแบบอักษรย่อพระเอกกินดาราเอาไง
ไหนบอกว่าไม่พูดข่าวดารา
ไม่อันนี้พูดรวมๆหลวมๆไม่เป็นไรพูดได้เมาได้แหมเรื่องเล็กน้อยพี่แจ๊ค
อ่ะ อืม
พระเอกเนี่ยกินกระเทยเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วกระเทยนี่ความที่กลัวไม่ได้รู้นะว่าพระเอกกินคนนี้จะกินฉันนะก็จะมีถ่ายเซลฟี่ตอนเขาหลับ
ค่ะ อ
แล้วส่งมา
๋อ
กระเทย
ให้เราดู
จริงๆมีหลักฐาน
กระเทยชั่ว จริงๆอันนี้เรื่องจริง
หนูบอกเลยอย่าทำแบบนี้
จริงๆแล้วแอนนาก็ต้องส่งมาให้กูดู
แม่แล้วหนูก็ไม่เคยได้กินตอนหลังอ่ะ
หรอ
ใครเขาจะกินกับมึงมึงช่วยแก้ผ้าแล้วดูสารล่างเราด้วย ใครเขาจะกินกับเราเย็นนา
แม่ก็หนูให้ตังค์เขาได้
อันนั้นเขาสวยๆลูกแล้วเขาก็กินกับกระเทยสวยเขาไม่ได้กินกระเทยรูปร่างอย่างกับหมีควายอย่างฮิปโปอย่างพวกเรา
แม่เชื่อไหมว่าหนูเนี่ย
ทำไมหนูเคยกินดาราเขาด้วยเหรอลูก
ไม่ใช่หนูเห็นภาพเลยเขาถ่ายแบบเซลฟี่อ่ะแล้วดาราชายนอนแก้ผ้าแล้ว
ก็ใช่ไงถ่ายผู้ชายแก้ผ้า
โอ้โห
แบบเฮ้ยคิดในใจแบบเฮ้ยอย่าหลุดไปนะสงสารแม่เขา
แต่มึงปล่อยเขาไหม
ไม่ปล่อยหนูบอกเลยทุกคนอย่าเล่นนะภาคข่าวนี้เราไม่ยุ่ง
เออ
จริงๆเพราะว่าแม่เขาอยู่ในวงการมานาน
เออสงสารเขาเนาะ
อืม
ใช่
แล้วหนูดูเยอะไหมในรูป
ก็
โอ้เซฟสุดฤทธิ์
ดูเป็นคลิปด้วย
เหรอ
เออฮะคลิปเลยเหรอ
เราก็ดูไงแต่ดูแล้วปุ๊บรีบลบเลยเราบอกต้องลบนะเธออย่าทำแบบนี้
ฮะ อะไรนะ
ลบไงแม่
<laughs> ดังไหมอะตอนนั้นอะ ดังเลย
ไม่ข่าวนี้ไม่หลุดเลย
จบ
พอเราสัญญากันว่าต้องล่องลบ
ผ่านไป พอแล้วแอนนามึงกับตัวหลุดข่าวนี้ไม่หลุดเลยถ้ามึงพูดต่อก็คือหลุด
ไม่หลุดแม่ไม่หลุดเอาแม่เปลี่ยนข่าว
แม่มดรู้ด้วย
รู้ก็ส่งให้มดดูตลอด
เหรอ ชอบรู้เรื่องดาราด้วย <laughs> สนุกมาก
แม่รู้ทุกเรื่องแม่ไม่ค่อยพูด
เออ
เออ
ปล่อยให้ลูกสาวโดนฟ้องไปเรื่อยๆ
ใช่
คุณนายแจ็คคุณนายคิดถึงสมัยก่อนไหมทีวีพูไล่แล้วก็แบบ
ค่ะ เออเออ
อืม
ที่มีสอนภาษาอังกฤษเยอะๆน้อยแล้วตอนจบจะมีพี่ติ๋ม
ค่ะ
เมื่อก่อนคุณคิดดูว่าวันหนึ่งอะ มันไม่ได้เป็นงานอย่างนี้วันหนึ่งแจ็คกะลินนางจะวิ่งทุกงาน
ไปทุกที่ก็เจอแจ็คกะลิน
ไปทุกงานกลางทุ่งนา
จริง
วันดีคืนดีนางก็ไป
ใช่ค่ะก็เคยแบบวิ่งเยอะสุดที่นี่เขาเขียนว่า10งานผิดนะ20งาน
มากกว่า
โอ้โห
วันเดียวเหรอ
ใช่คือเหมือนแบบเป็นบ้าเสพติดการออกงานมาก
ตากล้องลาออกไม่รู้กี่คนแล้วอยู่กับพี่แจ๊กอะ
เหรอ
ตากล้องลาออกบอกทำไม่ไหวเงินเดือนแค่นี้ทำอะไรขนาดนั้น
แต่ตากล้องแจ็คกะลินหล่อสุดนะ
เออแต่พี่แต่กล้องรอหมดนะยุคฉัน
ตากล้องแจ็คกะลินหล่อหมดนะ
ใช
น่ะ
่
ไปยังไง 20 งานไปยังไง
พูดเยอะไม่ได้เรื่องนี้
ก็ไปตั้งแต่เช้าค่ะอย่างเช่นบวงสรวงยาวไปนู่นนั่นนี่จนถึงงานอีเวนต์ตอนเย็นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้โห
วิ่งลอกเหมือนมีความแบบ enjoy กับการวิ่งลอกมากไม่รู้ตอนนั้นแบบ
ทำงานเหมือนคนร้อนเงินแต่เงินเดือนเท่าเดิมนะคะ
<laughs>
แต่ทำเหมือนร้อนเงินมาก20งานเนี่ย
เคยเจอแบบประมาณว่าไปอยู่กลางทุ่งนาเพราะเขามีฉากละครเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายละครเขาไม่ให้ถ่ายไม่ให้สัมภาษณ์ก็มี
ก็ต้องไปเก็บภาพอะไรเงี้ยค่ะ
ไปเก็บภาพเอา
ไม่คุยด้วยขอเก็บภาพก็ยังดี
ใช่ใช่ต้องเก็บภาพบางทีดาราดังอะไรเงี้ยค่ะก็ไปตามบางทีแบบโอ้โหตามทั้งวันได้แค่ช็อตก็เดินลงมาจากรถตู้นิดเดียว
อืม
ก็ยอมก็ต้องไป
เคยโดนหิ้วออกมาจากงานไหม
เคยค่ะ
เป็นเหตุการณ์ยังไงคะ
หิ้ วก็คือว่าตอนนั้นก็มันก็เรื่องย้อนกลับไปนานแล้วล่ะค่ะก็จะไปถ่ายดาราท่านหนึ่งเนี่ยแหละค่ะดาราหญิงแล้วปรากฏว่าเขาก็ไม่ชอบเราแล้วเขาก็เลยบอกว่าไปสั่งการ์ดมาแล้วก็ให้สั่งหิ้วเราเราก็ตกใจตอนนั้น
อุ้ย
ก็มีช่างภาพภาพนิ่งเนาะเมื่อก่อนทำทีวีพูอะไรเงี้ยก็ตกใจว่าอุ๊ยเราทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยสรุปก็คือว่า
ครับ เออ
อ๋อเขาให้เหตุผลตอนนั้นเนาะ
เขาแบนทีวีพู
ใช่แล้วก็
ช่วงนั้นโดนกันหมด
ไม่แต่เขาบอกคนอื่นว่าอ๋อ คือวันนั้นประจำเดือนมาค่ะก็เลยแบบไม่ enjoy ที่จะมาถ่ายภาพ
อ๋อหนูรู้แล้วใคร
นะ
ดังไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ดังละ
ว้าย
แต่ก็ดังอยู่
อ้าว
แต่ก็มีชื่อเสียงติดลมบนไปแล้ว
ค่ะ
ทำไมประจำเดือนมาไม่ให้สัมภาษณ์เหรอเธอ
อืม หงุดหงิดไง
เหตุผลไง
แต่พี่แจ๊คไม่เคยโดนเลยนะก็โดนงานนั้นงานเดียวละมั้ง
ใช่ก็เป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันนะคะ
อืม
อืมไม่มีใครเคยโดนนะโดนน่าจะโดนคนเดียว
ไม่ได้อะไร
โดนที่ออกจากกองนักข่าวโดนที่ออก
โดนนักข่
อ๋อ
จากกองเนี่ย
าวโดนเยอะค่ะเมื่อก่อนโดนอุ้มออกจากงานบ่อย
ใช
นอกจากนั้นเคย่เขียนข่าวถึงดาราคนหนึ่งว่าเขาแบบมีเรื่องเสียหายเยอะจนถึงขนาดเขาส่งของไม่ดีมาให้ที่ออฟฟิศเลย
จริง
อ๋อไก่ไงไก่เน่าตำนานไก่นะโอ้ใช่
พี่แจ็คโดนเหรอ โอ้อันนี้
ยังไงยะ
ก็ คือจริงๆมันเป็นข่าวแบบว่านั่นแหละค่ะเรื่องแบบเชิงชู้สาวอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบเขียนว่าชื่อเป็นอะไรอะไรยุคก่อนนะคะคือมันยังแบบเปิดกว้างมากแล้วก็ปรากฏว่าโอ้ที่โอเปอเรเตอร์ตกใจเลยมันมีแบบพัสดุส่งมาแล้วปรากฏเปิดออกมาก็คือเป็นไก่ตายอ่ะตอนนั้นมันมีโรคอะไรนะไก่ห่า
ว้าย โรคอ๋อ
ไข้หวัดนก
อ๋อไข้หวัดนก
อ๋อ
โรคไข้
ไข้หวัดนก
ไข้หวัด
หวัดนก
ไข้หวัดนกอ่ะ
นก
อ๋อ
เออ
ก็ตกใจหมดเอ้าตายแล้วคือเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเน่าแบบเน่าแบบเน่าเหมือนหนังอ่ะแบบมีแบบไส้
หนอน
กลิ่น
แตก
ขึ้นนะเนี่ย
ออกอ่ะอ่า
อะไรเงี้ย แล้วเขาก็เขียนมาบอกว่าพวกมึงถ้าเขียนอย่างนี้อีกก็โดนนะอะไรเงี้ย
โอ้โห
โอ้
ขนาดนั้น
แอน
ก็เจอ
เลย
นาเธอไม่เคยโดนอะไรเขาบ้างเลยเหรอ
เจอ
ก็มีรุ่นพี่โดนปาหินใส่หัวแต่ว่าข่าวเงียบมาก
นางโดนปาหินใส่
ใครอ่ะ
เราบอกไม่ได้
หัว
ใครอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือพี่เขาคงอายอ่ะแล้วพี่เขาดังด้วยไง
นางโดนปาหินดาราปาหินไป
โดนปาหินใส่หลังหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วนางมาบ่นกับรุ่นน้องเด็กฝึกงานอยู่ว่าไม่รู้ใครมาปาหินใส่หลังคุณเนี่ย
โอ้โห
ทำไม
ทำไงอ่ะ
แล้วก็นางก็เงียบข่าวก็เงียบไปเพราะว่า
เออ
เกรงใจไม่กล้าเล่า
เกรงใจ
ไม่กล้าเล่าเยอะเราก็คือเงียบๆไป
ว่าเป็นนักข่าวนี่ก็วีรกรรมเยอะกันเนาะไม่น่า
เยอะเนาะ
นะโอ้
เย
เชื่อเนาะ
นักข่าวโดนหลายอย่างค่ะ
อะคือยุคเมื่อก่อนมันไม่มีโซเชียลไงเรา
ไม่เจอเลย
ใช
เจอเยอะมากเจอแบบ
่
เออ
ว่า
เพิ่งคุยกับน็อตว่าไงรู้ไหมน็อตเมื่อก่อนเราเป็นข่าวกันดีฮะ
ไล่ ไม่มีโซเชียล
โดนด่าที่เราโดนด่าเป็นเดือนเนาะ
อืม
ทุกวันนี้โดนด่าหนักหนักแต่หนักจริงๆนะ
หนัก
ใช
ใช่
อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยแต่หนักแบบอยู่
่ อืม
โซเชียล
คืออยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่เมื่อก่อนนะเราเลือกที่ไม่อ่านได้เนาะ
ค่ะ
อืม
จริง
แต่เดี๋ยวนี้มันเลือกไม่อ่านไม่ได้
อืม
อืม
มันขึ้น
มันเข้า
จริง
ทวิตเตอร์เดี๋ยวนี้
มาหมดอะ
อย่าง
ๆเนาะ
ใช่
เคยมีเหตุการณ์แบบว่ามีผู้จัดการมาบอกว่าเฮ้ยอย่าเล่นข่าวนี้ดาราคนนี้มีไหม
โอ้
เยอะ
มี
เคยคือนี่เคยโดนอาบีอ่ะอาบีจัก
ทุกคน
อ่า
จั่นอ่ะ
อันนี้เราพูดชื่อได้เหรอ
ชี้หน้าด่าหรือไม่เขาคือเขาก็ชี้หน้าบอกว่า แอนนาทำอย่างนี้ไม่ได้นะเธอเป็นเพื่อนแตงโมอันนี้เป็นเรื่องจริงมีพยาน เธอเป็นเพื่อนแตงโมเธอจะเอาเล่นข่าวนี้ไม่ได้นะแล้วก็โดนด่าแล้วก็แบบ อาบีไม่หนูไม่ใช่หนูนะหนูไม่ใช่คนเขียนคือพอเป็นทีวีพูปุ๊บเพื่อนแตงโมปุ๊บต้องเป็นแอนนาคือต้องเป็นฉันคนเดียวเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็โดน
อ๋อ
เมื่อก่อนแตงโมกับจักรจันทร์เขาสนิทกัน
ใช
อ๋
่
ค่ะ
อโดนมาเยอะ
แต่กับพี่จันรักกันนะคะ
อ่า
<laughs>
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี